ผู้หญิง 4 แบบที่จะดึงดูดผู้ชายดีๆนะคะ ผู้ชายดีๆนะ ส่วนใหญ่เขาจะมองหาผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะมีโลกภายในที่ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเท่าไหร่นะคะ คือมีทัศนคติหรือ mindset อะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่าคนนี้อยู่แล้วแบบรู้สึกให้ความมั่นคงทางความรู้สึกกับเขาเหมือนกันนะคะ เขารู้สึกว่าคนนี้เติบโตได้พัฒนาได้ แล้วก็ไม่ทำให้ตัวเขาอะต้องสั่นคลอนในอนาคตเขาคิดไกลเหมือนกัน แบบแรกค่ะ ผู้หญิงที่ไม่ง้อไม่ตามไม่ตื้อจนแบบเสียศักดิ์ศรีของตัวเอง ผู้ชายดีๆเนี่ยเขาจะรู้สึกประทับใจผู้หญิงประเภทนี้มากๆนะ เพราะมันทำให้เขารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้เห็นคุณค่าของตัวเองนึกออกใช่ไหมคะ คือคนเนี่ยถ้าไม่เห็นคุณค่าของตัวเองเราจะเป็นไงคะ เราจะตามไง เราจะตื้อไง เราจะยอมหมดทุกอย่างเลยอะจนแบบศักดิ์ศรีของตัวเองก็ไม่เหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ผู้หญิงที่เป็นคนคุณภาพเนี่ยเนาะที่ดึงดูดคนดีๆเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะเป็นยังไงคะ เขาไม่ตามหรอก เขาไม่ตื้อหรอก เขาไม่ง้อจนเสียศักดิ์ศรีหรอก เพราะว่าเขารู้คุณค่าของตัวเองดี แล้วก็เขาเคารพนับถือตัวเองมากนะคะข้อ2นะคะ ผู้หญิงที่รักการพัฒนาตัวเอง เติบโตได้เนาะ คุณรู้ไหมว่าก็มีผู้หญิงหลายแบบที่ไม่ชอบการเติบโต ไม่ชอบการพัฒนา ต้องคอยบอก คอยว่าอยู่เรื่อยๆ หรือว่าคอยเตือนอยู่เรื่อยๆ ว่าทำไมไม่ทำนั่น ทำไมไม่ทำนี่อะไรเงี้ย ผู้ชายดีๆบางทีก็แบบเขาก็เซ็งนึกออกใช่ไหมคะ คือเขาอยากอยู่กับคนที่แบบพร้อมเติบโตไปกับเขา เขาเองอ่ะเขาเป็นคนที่พร้อมเติบโตอยู่แล้ว เพราะเขาเป็นผู้ชายคุณภาพ เขาก็จะมองหาคนที่สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกับเขาได้ แล้วก็พร้อมเติบโตไปด้วยกัน จับมือกันโตนึกออกใช่ไหมคะ แต่ถ้าไอ้ประเภทที่แบบฉุดกันลงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะคิดหนักถูกไหม เพราะฉะนั้นคนดีๆนะโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะมองหาคนที่ขยายได้เติบโตได้ และมนุษย์ส่วนใหญ่นะโอเคจะบอกให้ว่าจะขยายตลอดเวลาเนาะมันเป็นธรรมชาติค่ะ ถ้าเกิดมนุษย์คนไหนที่ไม่ขยายตัวเองเลยในเรื่องของ mindset ทัศนคติ หรือความเจริญก้าวหน้าในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าอันเนี้ยเราต้องปรับมากๆนะคะ ข้อที่3ค่ะ ผู้หญิงที่สื่อสารฉลาดคนสื่อสารฉลาดนะครูเกจะบอกให้จะไม่ใช้คำว่าประชดเลย ประชดคือมันสร้างความรู้สึกกดดันให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง อย่างเงี้ยเป็นวิธีการที่ไม่ฉลาด แต่ถ้าคนฉลาดคือเขาจะรู้ว่าจังหวะไหนควรจะพูดหรือไม่พูดอะไร รู้ว่าตอนไหนควรจะใช้การพูดแบบไหนเพื่อเป็นการจูงใจหรือเป็นการโน้มน้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคนแบบนี้จะไม่สื่อสารแบบสร้างศัตรูเลยเนาะ อันนี้เป็นวิธีการที่ฉลาดมากๆนะคะ แล้วผู้ชายคนไหนที่เจอผู้หญิงที่สื่อสารเป็นสื่อสารฉลาดแบบนี้นะ โอ้โหคุณอย่าบอกให้เขาจะประทับใจคุณมากๆ เพราะว่าคุณจะไม่สร้างภาระทางใจให้กับเขาแน่นอน ข้อที่4ค่ะ ผู้หญิงที่มีชีวิตเป็นของตัวเอง หลายคนเนี่ยจะติดกับเรื่องนี้มากๆเลยนะ กลัวว่าถ้าเกิดว่าไปมีชีวิตเป็นของตัวเอง ไปมี passion อะไรเป็นของตัวเอง แล้วผู้ชายจะหาย หรือผู้ชายจะแอบไปมีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย เราต้องมี mindset ตั้งต้นเรื่องนี้ให้ดีนะ เราต้องแข็งแกร่งเรื่องนี้ ถ้าสมมุติคุณไปทำอะไรในสิ่งที่คุณรัก หรือคุณไปทำอะไรที่คุณหลงใหลแล้วเป็น passion แล้วกลับมาอีกทีนึงผู้ชายของคุณไปอยู่กับคนอื่นแล้วไปคุยกับคนอื่นแล้วหรือไปมีคนอื่นแล้วนั่นคือผู้ชายที่ใช้ไม่ได้ถูกไหม เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องทนกับคนแบบนี้ เพราะฉะนั้นอ่ะครูมองว่าเรื่องของ passion เรื่องของความหลงใหลในสิ่งที่ตัวเองชอบอ่ะคือสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนก็ควรที่จะรักษาขอบเขตของเราไว้ตรงนี้ด้วยเหมือนกัน เพราะว่ามันทำให้คุณน่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์ขึ้นมากๆนะคะ คนที่ไม่มีโลกเป็นของตัวเองเลย โลกทั้งใบคุณให้ผู้ชายหมดเลยเนี่ย คุณจะเป็นผู้หญิงที่หมดเสน่ห์ในระยะหลังๆนึกออกไหมแล้วมันจะเป็นอะไรที่ผู้ชายแบบรู้สึกเบื่อ เพราะว่าเป็นหนังสือที่อ่านหมดแล้วอะไม่มีอะไรที่สามารถที่จะดูแล้วแบบเฮ้ยเขาทำอะไรอะดูน่าสนุกจังเลยเราไป enjoy กับเขาด้วยดีกว่า ไม่มีเลยไม่มุมนั้นเลย เพราะว่าโลกทั้งใบของคุณให้เขาหมดแล้ว เพราะฉะนั้นคุณแต่งงานได้ คุณมีแฟนได้ แต่คุณต้องมี passion มี hobby มีกิจกรรมอะไรที่เป็นเรื่องของคุณเอง ตรงนี้ต้องรักษาขอบเขตให้ดี เพราะมันคือเสน่ห์ของคุณโอเค ทั้ง 4 แบบนี้นะครูเกคิดว่าเป็นคุณสมบัติของผู้หญิงที่ผู้ชายคุณภาพเนี่ยมองหามากๆเลยนะคะ ยังไงเราก็ลองเอาเทคนิคดีๆแบบนี้แบ่งปันให้กับเพื่อนๆของพวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย